สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการสนทนาข้างแก้วกาแฟ วันนี้พี่การอยากจะเปิดประเด็นที่หลายคนอาจจะกำลังเจอ หรือบางคนอาจจะเคยผ่านมาก่อนแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะน้าหน่อง จะเห็นว่ามีคอร์สดูจิต มีคอร์สปฏิบัติ มีการอบรมภาวนาเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งโฆษณาใน Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม เรียกได้ว่าถ้าใครกำลังแสวงหาธรรมะก็แทบจะเจอประกาศเรียนคอร์สเหล่านี้ทุกวันเลยค่ะ หลายคนก็คิดว่าถ้าสมัครเข้าไปเรียน จ่ายเงินเข้าไปสักก้อน ก็คงจะได้อะไรติดมือกลับมา ได้ความสงบ ได้ความว่าง หรือแม้แต่ได้บรรลุเลยก็ว่าไป แต่พี่กันก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งนี้มันใช่หรือเปล่านะคะ
การเนย นี่แหละ มันคือจุดที่คนทั้งหลายกำลังตกหลุมพรางอยู่เต็มๆ คนจำนวนมากหลงคิดว่าธรรมะเป็นสินค้า เหมือนจ่ายเงินแล้วได้ของกลับมา จ่ายคอร์สแล้วจะได้ผล จ่ายแพ็กเกจแล้วจะได้บรรลุ แต่ความจริงแล้วธรรมะมันซื้อขายไม่ได้หรอก ธรรมะมันอยู่ในใจของเรา อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่ได้อยู่ในตารางเรียน ไม่ได้อยู่ในห้องอบรม ไม่ได้อยู่ในคอร์สใดๆเลย
แต่ว่านะหน่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าหลายคนพอเข้าไปเรียนคอร์สแล้วก็รู้สึกเหมือนมีบรรยากาศ มีคนแวดล้อม มีครู มีคำสอน เหมือนกับว่าได้รับแรงบันดาลใจ พอจบคอร์สก็รู้สึกดี รู้สึกเหมือนได้อะไรกลับมา อย่างนี้จะเรียกว่าหลงเหรอคะ
นั่นแหละ การลองสังเกตดีๆ คนส่วนมากไม่ได้หลงธรรมะหรอก แต่หลงความรู้สึก หลงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตอนอยู่ในบรรยากาศคอร์สนั่นแหละ มันเหมือนคนไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปสวยๆ พอกลับบ้านก็เอารูปนั้นมาหลอกตัวเองว่านี่คือความสุขแท้ แต่จริงๆ แล้วมันก็แค่ประสบการณ์ชั่วคราว จิตมันยังเต็มไปด้วยความยึด ความอยาก และที่สำคัญคือความหวังว่าจะได้อะไรบางอย่างจากคอร์สนั้นๆ พอไม่ได้ตามที่หวังก็ผิดหวัง พอผิดหวังก็กลับไปทุกข์เหมือนเดิม ไม่ต่างอะไรจากการซื้อของออนไลน์ที่หวังว่าจะได้ของแท้คุณภาพดี แต่พอได้มากลับไม่ใช่อย่างที่คิด
พี่กันว่ามันแรงนะคะนะหน่อง แต่ก็จริงค่ะ เพราะหลายคนพอจ่ายเงินเยอะๆ ก็ยิ่งหวังเยอะๆว่าจะต้องได้ผล ต้องบรรลุ ต้องเจอสภาวะอะไรสักอย่าง แต่พอไม่เจอก็เหมือนถูกหลอกตัวเอง และสุดท้ายก็กลายเป็นไม่ศรัทธาธรรมะไปเลยก็มี แบบนี้ก็น่าเศร้านะคะ
ใช่แล้วกัน คนที่เสียใจที่สุดคือ คนที่หลงศรัทธาผิดที่ผิดทาง เพราะเขาไม่ได้แสวงหาธรรมะด้วยใจ แต่แสวงหาธรรมะด้วยเงิน ด้วยความอยากลัดสั้น อยากไปให้ถึงเร็วๆ แต่ความจริงแล้วทางสายธรรมมันไม่ได้เส้นทางที่ใครจะปูพรมแดงไว้ให้เราเดินได้ มันคือการเดินด้วยตัวเอง เห็นจริงด้วยตัวเอง ไม่มีคอร์สไหน ไม่มีครูบาอาจารย์คนไหน จะยื่นความหลุดพ้นมาให้ได้หรอก มีแต่จะชี้ แต่สุดท้ายผู้เดินก็ต้องเดินเอง
เพราะฉะนั้น อี พี นี้เราก็เลยอยากจะชวนทุกคนมานั่งคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่า การซื้อคอร์สดูจิต การพยายามจ่ายเงินเพื่อความพ้นทุกข์ มันอาจจะกลายเป็นกับดักใหม่ให้กับใจเราเองก็ได้ค่ะ แล้วคำถามคือ เราจะกลับมาเห็นธรรมะที่แท้จริงได้อย่างไร โดยไม่ต้องพึ่งคอร์ส ไม่ต้องพึ่งการตลาดของโลกภายนอก แต่กลับมาที่ใจเราเอง มาที่การเห็นจริงแบบซื่อๆ วันนี้เราจะคุยกันให้ลึกค่ะ
ใช่แล้วกัน วันเนี้ยเราจะดื่มกาแฟไปด้วย แล้วก็เปิดใจคุยกันตรงๆ ว่าธรรมะไม่ได้ขาย ไม่ได้ซื้อ แต่ธรรมะอยู่ที่ใจที่วางจริงๆ คนไหนยังหลงคิดว่าเงินซื้อทางพ้นทุกข์ได้ ต้องฟังให้ดี เพราะนี่คือเรื่องที่จะกระแทกใจคุณอย่างแรง
การลองนึกดูสิ ถ้าใจเรากำลังแสวงหาความพ้นทุกข์ แต่แทนที่จะหันกลับมาส่องใจตัวเอง กลับหยิบเงินไปแลกคอร์ส ไปซื้อหลักสูตร ไปหวังว่าครูบาอาจารย์สักคนจะมีเคล็ดลับพิเศษ แล้วเอามาขายให้เรา แบบนี้มันต่างอะไรกับการซื้อสินค้าในห้าง ของที่เราซื้อบางทีก็ใช้ได้ บางทีก็เสีย แต่ธรรมะมันไม่ใช่สินค้า ธรรมะมันไม่มีขาย ไม่มีใครแพ็กเกจให้ได้ เพราะถ้าใครเอามาแพ็กเกจขาย สิ่งที่ขายออกไปนั่นไม่ใช่ธรรม แต่เป็นเงาของธรรม เป็นกับดักใหม่ที่เราไม่รู้ตัวว่ากำลังเดินเข้าไป
ฟังแล้วมันชัดเลยค่ะนะน้อง คือพอคนเราเอาเงินไปแลก เขาก็เผลอคิดว่าเรามีสิทธิ์ต้องได้ เหมือนเวลาซื้อของที่ร้าน ต้องได้ของตามราคา แต่ลืมไปว่าความจริงแล้วธรรมะ มันไม่ใช่สิ่งที่ได้เพราะเงิน แต่ได้เพราะการเห็นเอง ปล่อยวางเอง ถ้าซื้อคอร์สแล้วไม่ได้ในสิ่งที่หวัง ก็ผิดหวัง แล้วสุดท้ายก็กลับไปทุกข์เหมือนเดิม จริงๆก็คือ สร้างวงจรใหม่ของการแสวงหาไม่รู้จบใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยกัน คนที่ซื้อคอร์สดูจิตส่วนใหญ่ ไม่ได้ซื้อเพราะอยากเรียนรู้ แต่ซื้อเพราะอยากได้ผลลัพธ์ อยากได้เส้นทางพิเศษ อยากให้ใครสักคนมาบอกว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วจะบรรลุแน่นอน ความคิดแบบนี้มันคือกับดักตั้งแต่ต้นทางแล้ว เพราะความอยากพ้นทุกข์ด้วยการซื้อ นั่นแหละคือตัวทุกข์ไม่ใช่ทางออก ถ้าไม่ตื่นรู้ก็จะหมุนวนเหมือนคนวิ่งในเขาวงกตยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย แต่ไม่มีทางออก
เหมือนกับการหลงซื้อของแก้กรรมที่เราเห็นบ่อยๆเลยค่ะ แบบว่ามีคนอ้างว่า สวดมนต์ให้แล้วจะหมดเวรหมดกรรม มีน้ำมนต์พิเศษ มีสายสิญจน์วิเศษ แล้วคนก็หลงเชื่อจ่ายเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ สุดท้ายไม่ได้อะไรที่แท้จริงเลย แต่แค่ได้ความรู้สึกชั่วคราว ว่าปลอดภัย สบายใจ แต่จริงๆ ข้างในยังทุกข์อยู่ ยังเต็มไปด้วยความกลัวอยู่เลย
ใช่แล้ว นี่แหละ มันเป็นเงาของความสบายใจ ไม่ใช่ความจริงที่พาให้ใจพ้นทุกข์ คนก็เลยติดกับดักซ้ำซ้อน เหมือนซื้อยาแก้ปวดมากิน พอกินแล้วหายปวด ก็คิดว่านั่นคือการรักษา แต่จริงๆ ต้นเหตุยังอยู่ โรคยังไม่หาย พอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีก การซื้อคอร์สดูจิตก็เหมือนกัน มันเป็นเหมือนยาแก้ปวดชั่วคราว ไม่ใช่การถอนรากทุกข์ที่แท้จริง
แล้วนั่นหน่องว่าทำไมคนถึงชอบซื้อคอร์สดูจิตล่ะคะ ทั้งที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่า ความหลุดพ้นมันไม่ใช่ของซื้อขาย
เพราะใจมันอยากง่าย อยากเร็ว และอยากมั่นใจ คนเราไม่ชอบเดินทางยาก ไม่ชอบเจ็บปวดกับความจริง เขาก็เลยไปหาทางลัด แล้วพอเจอโฆษณา หรือครูบางคนที่พูดเพราะเพราะสวยๆ ก็เผลอคิดว่า อ๋อ นี่แหละคือคำตอบ ทั้งที่จริงแล้วมันคือการป้อนอาหารจิตใจชั่วคราว คนเลยติดเหมือนติดขนมหวาน กินแล้วหวานปาก แต่ไม่ได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงเลย
โอ้โห ฟังแล้วมันใช่มากค่ะ เหมือนเรากำลังเสพหวานทางใจโดยไม่รู้ตัว แล้วพอเสพไปนานๆ ก็กลายเป็นคนติดคอร์ส ต้องเข้าแล้วเข้าอีก เพราะไม่มั่นใจในตัวเอง
ถูกต้องเลยกัน นี่แหละคือกับดักใหญ่ คนไม่มั่นใจในใจตัวเอง เลยไปฝากความหวังไว้ที่คอร์สที่ครูบาอาจารย์บางคนสร้างขึ้นมา แต่จริงๆ แล้ว ความจริงมันอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกความคิด ทุกอารมณ์ที่มันผุดขึ้นมา แต่เราไม่กล้าจะเผชิญเอง เลยอยากจ่ายเงินเพื่อให้มีคนมาจูงมือ แต่การให้ใครจูงมือไปเรื่อยๆ มันไม่มีวันพ้นหรอก เพราะพ้นจริงๆ ต้องปล่อยมือทุกคนแล้วเดินด้วยตัวเอง
พูดแล้วมันแรงนะคะนะหน่อง แต่ก็จริงค่ะ ถ้าเราไม่กล้าจะอยู่กับความจริงเอง ต่อให้จ่ายเงินทั้งชีวิตก็ไม่มีวันเจอความจริง เพราะมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ในคอร์ส
การพูดถูกแล้ว และนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า การซื้อคอร์สดูจิตมันคือ การซื้อกับดักใหม่ มันเหมือนคนติดหนี้ที่อยากปลดหนี้ แต่ไปกู้หนี้ก้อนใหม่เพื่อมาปิดหนี้ก้อนเก่า สุดท้ายก็ไม่จบ ยิ่งหลงก็ยิ่งผูกมัดตัวเองแน่นขึ้นแน่นขึ้น แล้วจะไปไหนได้จริงล่ะ ก็วนอยู่ในกับดักเดิมๆ
เวลาพูดเรื่องคอร์สดูจิต บางคนอาจจะเถียงว่า เอ๊ะ แต่ฉันก็เคยไปแล้ว ฉันได้อะไรเยอะแยะเลยนะน้าหน่องพอจะเล่าให้เห็นภาพจริงๆไหมคะ ว่าคนที่ไปเรียนแล้วติดคอร์สเขาติดยังไง
ได้สิกัน ลองฟังให้ดีนะ ผมเจอหลายเคสที่สะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า คอร์สดูจิตไม่ได้ปลดทุกข์ แต่สร้างภาพลวงใหม่ เคสแรกเป็นผู้หญิงวัยกลางคน เธอเป็นคนจริงจังมาก คิดว่าตัวเองต้องพ้นทุกข์ ก็เลยสมัครคอร์สที่มีชื่อเสียงมาก เสียเงินไปหลายหมื่น พอเข้าไปวันแรก เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยน ครูบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ทำตามทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าเห็นจิต เห็นอารมณ์ ผุดขึ้นดับไป
เธอก็เชื่อว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนทางพิเศษ หลังจบคอร์สเธอบอกเพื่อนว่า ฉันบรรลุแล้ว แต่พอเวลาผ่านไป เธอก็ทะเลาะกับครอบครัวเหมือนเดิม อารมณ์โกรธก็ยังมี อิจฉาริษยาก็ยังอยู่ ที่เปลี่ยนไปมีแค่ความหลงผิดใหม่ คือหลงว่าตัวเองบรรลุแล้ว
โอ้โห มันแรงมากเลยค่ะนะหน่อง คือจากที่ทุกข์อยู่แล้ว ก็ยังทุกข์เหมือนเดิม แต่หนักกว่าเดิมตรงที่มีอัตตาใหม่เพิ่มเข้ามา ว่าเราเหนือกว่าคนอื่น เรารู้มากกว่าเขา ทั้งที่จริง ๆ ข้างในยังเต็มไปด้วยไฟเหมือนเดิม
ใช่เลยกัน และนี่แหละ คือกับดักที่ผมพูดถึง คนจำนวนมากไม่รู้ตัวเลยว่า การได้คำใหม่ๆ เช่น เห็นจิต เห็นว่าง เห็นธรรม มันเป็นเพียงภาพในหัว ไม่ใช่ความจริง เพราะพอเขาเจอทุกข์จริง ๆ ในชีวิต ภาพเหล่านั้นก็พังทลายหมด แต่สิ่งที่เหลือไว้กลับเป็นความหลงว่าฉันรู้แล้ว แบบนี้มันอันตรายยิ่งกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำ เพราะคนที่ไม่รู้ยังมีโอกาสกลับมาถาม แต่คนที่คิดว่ารู้แล้ว ปิดประตูไม่ถามใครอีก
แล้วอีกเคสหนึ่งล่ะคะน้าหน่อง อยากฟังอีกสักตัวอย่างหนึ่ง
อีกเคสเป็นผู้ชายหนุ่ม เขาเป็นคนชอบเสพติดความพิเศษ เห็นโฆษณาคอร์สที่บอกว่า ถ้าเรียนแล้วจะได้ประสบการณ์จิตว่าง หรือความสุขเหนือโลก เขารีบสมัครทันที ไปนั่งสมาธิวันแรกก็รู้สึกว่ามีความสงบ มีความสุขเหมือนบินได้เลย เขาติดใจมาก หลังจากนั้นก็สมัครซ้ำเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีคอร์สเปิด พอออกจากคอร์สก็กลับมาใช้ชีวิตธรรมดา แต่ก็หงุดหงิด เครียดง่าย มีปัญหากับงานกับคนรอบข้าง แล้วก็คิดว่าเพราะยังไม่ได้ไปคอร์สเพิ่ม เขาจึงยังไม่พ้นทุกข์ เหมือนติดยาเลยกัน ยิ่งเสพยิ่งต้องการ แต่ไม่เคยแก้ต้นเหตุของทุกข์เลย
จริงค่ะ มันเหมือนยาแก้ปวดจริง ๆ อย่างที่น้าหน่องพูดไปก่อนหน้านี้ กินแล้วหายปวดชั่วคราว แต่โรคจริงยังอยู่ เลยต้องเสพเพิ่มตลอดเวลา
ถูกต้อง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากเตือนทุกคน คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า การไปคอร์สดูจิตแล้วรู้สึกสงบ รู้สึกว่างนั่นคือความพ้นทุกข์ แต่จริง ๆ มันเป็นเพียงภาวะทางจิตที่เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น ไม่ต่างจากเวลาที่เราฟังเพลงเพราะๆ ดูหนังที่ประทับใจ หรือออกกำลังกายแล้วรู้สึกโล่งใจ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงแท้ ไม่ใช่การสิ้นอวิชชาเลย
สรุปแล้วก็คือ คนที่หลงคอร์สกำลังซื้อภาพลวงของความสุข ไม่ใช่ซื้อการพ้นทุกข์จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยกัน และนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า การซื้อคอร์สดูจิต คือการซื้อกับดักใหม่ เพราะมันไม่ต่างอะไรจากการเปลี่ยนกรงจากเหล็กเป็นทองคำถึงจะดูหรูหราขึ้น แต่ก็ยังเป็นกรงอยู่ดี จิตยังติดอยู่ ไม่ได้ออกไปสู่ความจริงแท้เลย
การบรรลุธรรมที่ถูกเข้าใจผิด เพราะคอร์สและการดูจิต นั้นหน่องคะ หลายคนที่ไปเรียนคอร์สดูจิต หรือเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เขาจะพูดคำเดิมๆว่า ฉันบรรลุแล้ว หรือฉันได้เห็นความจริง แต่พอเราสังเกตจริง ๆ กลับไม่ใช่อย่างที่พูด นี่มันเกิดจากอะไรคะ
น้าหน่องลองฟังให้ดีนะ นี่แหละคือมายาอันใหญ่หลวงที่สุดในเส้นทางธรรม การบรรลุธรรมถูกทำให้เข้าใจผิด เพราะถูกย่อเหลือแค่ประสบการณ์ชั่วคราว คนจำนวนมากไปเจอสภาวะใจสงบ โล่ง เบาหรือว่างชั่วขณะ และไปเชื่อครูบาอาจารย์หรือเชื่อคำสอนในคอร์สที่บอกว่า นี่แหละคือบรรลุธรรม ทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เรียกว่าบรรลุ มันไม่ได้อยู่ในประสบการณ์เหล่านั้นเลย
จริงค่ะน้าหน่อง ถ้าเรามองลึกๆ ประสบการณ์ทั้งหมดมันก็เป็นเพียงการปรุงแต่งขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องทุกสภาวะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ว่าง โล่งหรือแม้แต่ภาพความเข้าใจทางธรรม ก็ยังอยู่ในกรอบของสมมุติ เป็นสิ่งที่จิตสร้างขึ้นมาเอง การบรรลุธรรมแท้จริง มันไม่ใช่การสะสมสภาวะ แต่มันคือการดับการยึดมั่นในสภาวะทั้งหมดต่างหาก แต่พอไปเข้าคอร์ส คนก็เข้าใจว่าต้องได้อะไรบางอย่าง ต้องสะสมประสบการณ์ ต้องมีวุฒิบัตร ต้องมีการรับรองจากครูบาอาจารย์ว่า นี่คือบรรลุ แบบนั้นมันคือการสร้างอัตตารูปแบบใหม่
โห นี่มันแรงมากเลยค่ะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้น คนที่คิดว่าตัวเองบรรลุแล้วจริง ๆ กำลังเดินห่างออกไปเรื่อยๆ จากความจริงแทนที่จะเข้าใกล้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยกัน ผมขอยกตัวอย่างนะ มีชายคนหนึ่งไปเรียนคอร์สยาว สิบ วัน หลังจากนั้นเขาออกมาบอกทุกคนว่า ฉันรู้แล้วว่าชีวิตคือความว่าง ทุกอย่างไม่มีตัวตน เขาพูดสวยมากนะ แต่พอใครไม่ทำตามเขา เขาก็โมโหทันที พอมีใครวิจารณ์คำพูดเขา เขาก็เถียงจนหน้าแดงกัน แบบนี้บรรลุจริงไหม ไม่ใช่เลย มันเป็นแค่คนที่เปลี่ยนศัพท์ที่ใช้ แต่ภายในยังเต็มไปด้วยไฟเหมือนเดิม
ฟังแล้วรู้สึกขนลุกเลยค่ะนั้นน่อง มันเหมือนกับว่าคำว่าบรรลุถูกทำให้กลายเป็นสินค้าที่ใครก็หยิบมาอ้างได้ แต่ความจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนที่รากเลย
ถูกต้อง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากตอกย้ำให้ทุกคนเห็นว่า การบรรลุธรรมแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่จะซื้อได้จากคอร์ส ไม่ใช่สิ่งที่ครูคนไหนจะประทานให้เราได้ และไม่ใช่การไปเก็บสะสมสภาวะจนเต็มกระเป๋า แต่คือการวางทั้งหมดลง การไม่เอาอะไรเลยต่างหาก แต่คนจำนวนมาก กลับเข้าใจตรงข้าม คิดว่าบรรลุธรรมคือการมีมากขึ้น รู้มากขึ้น ประสบการณ์เยอะขึ้น นี่แหละคือการเข้าใจผิด
แล้วถ้าจะอธิบายให้สั้นๆว่า การบรรลุธรรมจริง ๆ คืออะไรน้าหน่องจะบอกว่ายังไงคะ
ถ้าจะพูดสั้นๆเลยนะ การบรรลุธรรมคือการสิ้นอวิชชา การสิ้นการยึดมั่นในตัวตน สิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไปเจอสภาวะพิเศษ ไม่เกี่ยวกับคำพูดหรือคำคิด แต่มันคือการรู้ตรงๆว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีเรา ไม่มีของเรา และไม่ต้องไปทำให้มันพิเศษ ถ้าเมื่อไหร่ยังคิดว่าต้องมีเราที่บรรลุ เมื่อนั้นยังอยู่ในกรงของอัตตา ไม่ว่าจะกรงทองหรือกรงไม้ก็เถอะ
ฟังแล้วมันเจ็บจริง ๆ ค่ะน้าหน่อง เพราะความจริงมันขัดกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจโดยสิ้นเชิง
ใช่กัน และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องพูดตรงๆ แรงๆ แบบนี้ เพราะถ้าไม่ตีแผ่ความจริง ผู้คนก็จะหลงต่อไปเรื่อยๆ เสียเงิน เสียเวลา และที่สำคัญคือเสียโอกาสที่จะเห็นความจริงแท้แท้จริง
เมื่อคนพูดถึงคำว่าบรรลุธรรม มันมักจะถูกผูกไว้กับภาพลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เหมือนเป็นอะไรที่สูงส่งแต่ต้องไม่ได้ แต่พอเป็นแบบนั้นมันกลายเป็นการสร้างระยะห่างแทนที่จะเข้าถึงใช่ไหมคะ
ใช่เลยกัน นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดอีกอย่างหนึ่ง มนุษย์เรามีความโน้มเอียงจะยกสิ่งที่ไม่เข้าใจให้สูงขึ้น พอพูดถึงคำว่าบรรลุธรรมก็จินตนาการว่า ต้องเป็นพระอรหันต์ลอยอยู่เหนือดิน ต้องมีรัศมี ต้องเป็นอะไรที่ไกลจากชีวิตจริง ทั้งที่ความจริงแล้วการบรรลุธรรมมันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือความธรรมดาที่สุด เพียงแต่คนไม่ยอมรับความธรรมดานั่นเอง
เหมือนกับว่าพอเราไม่ยอมรับธรรมดา เราก็ไปสร้างภาษา สร้างคำใหญ่ ๆ เพื่อทำให้มันดูมีคุณค่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องกัน ภาษาเป็นเครื่องมือ แต่มันกลายเป็นกรงขัง เพราะเราหลงในถ้อยคำ เช่นคำว่าบรรลุ ว่าง หลุดพ้น ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่ พอได้ยินแบบนั้นคนก็คิดว่าต้องไปไขว่คว้า ต้องทำทุกอย่างให้ได้คำนั้นมาครอบครอง ทั้งที่จริงแล้วภาษามันแค่ชี้ทาง ไม่ใช่ตัวความจริง แต่พอเราไปยึดภาษาว่าคือความจริง มันก็กลายเป็นการหลงซ้อนเข้าไปอีกชั้น
นี่มันลึกมากเลยค่ะนะนอง ฟังแล้วเหมือนทุกคำสอนที่เราเคยได้ยินกลับกลายเป็นดาบสองคม
ใช่เลยภาษาคือดาบสองคม ถ้าใช้เป็นมันชี้ไปสู่ความจริง แต่ถ้าใช้ผิดมันคือเครื่องมือสร้างมายาใหม่ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติครูบาอาจารย์พูดคำว่านิพพาน ศิษย์ที่ฟังไม่ได้เข้าใจตรง แต่กลับไปสร้างภาพในหัวว่า นิพพานต้องเป็นสวรรค์ ต้องเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เดินตามภาพลวงนั้นไปเรื่อยๆ ทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้เลยว่าความจริงมันอยู่ตรงนี้ในความธรรมดาที่เราไม่อยากมอง
ถ้างั้นคนที่ยศสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับภาษาก็ไม่ต่างจากคนที่สร้างกรงทองให้ตัวเองอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยกัน ยกตัวอย่าง คนบางคนบอกว่าตัวเองบรรลุเพราะมีครูลงประกาศให้ มีใบประกาศ มีตำแหน่งทางธรรม นี่คือการสร้างกรงทองที่หรูหรา แต่สุดท้ายก็ยังเป็นกรงอยู่ดีไม่ได้พ้นไปไหน และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะกรงทองมันสวยงาม จนเราไม่อยากออกมา เราคิดว่ามันคือที่สุดแล้ว ทั้งที่ความจริงยังไกลลิบ
โอ้ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยค่ะนะนอง ถ้างั้นเราจะอยู่กับภาษาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไม่ให้หลงได้ยังไงคะ
คำตอบมันง่ายมากแต่ยากที่จะทำ คือให้ใช้ภาษาเป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เป้าหมาย
เวลาได้ยินคำว่าว่าง ให้รู้ว่านั่นแค่ป้ายบอกทางไม่ใช่สิ่งที่จะไปจับต้องได้ เวลาเห็นใครถูกยกให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เข้าใจว่า นั่นคือการสร้างภาพไม่ใช่แก่นแท้ ถ้าเรารู้ทันว่า นี่คือภาษา นี่คือสมมติ เราก็จะไม่ตกหลุมของมัน
เวลาคนพูดถึงคำว่าบรรลุธรรม มันมักจะถูกผูกไว้กับภาพลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เหมือนเป็นอะไรที่สูงส่ง แต่ต้องไม่ได้ แต่พอเป็นแบบนั้นมันกลายเป็นการสร้างระยะห่างแทนที่จะเข้าถึงใช่ไหมคะ
ใช่เลยกัน นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดอีกอย่างหนึ่ง มนุษย์เรามีความโน้มเอียงจะยกสิ่งที่ไม่เข้าใจให้สูงขึ้น พอพูดถึงคำว่า บรรลุธรรม ก็จินตนาการว่าต้องเป็นพระอรหันต์ลอยอยู่เหนือดิน ต้องมีรัศมี ต้องเป็นอะไรที่ไกลจากชีวิตจริง ทั้งที่ความจริงแล้ว การบรรลุธรรม มันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือความธรรมดาที่สุด เพียงแต่คนไม่ยอมรับความธรรมดานั่นเอง
เหมือนกับว่าพอเราไม่ยอมรับธรรมดา เราก็ไปสร้างภาษา สร้างคำใหญ่ ๆ เพื่อทำให้มันดูมีคุณค่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องกัน ภาษาเป็นเครื่องมือ แต่มันกลายเป็นกรงขัง เพราะเราหลงในถ้อยคำ เช่นคำว่า บรรลุ ว่าง หลุดพ้น ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่ พอได้ยินแบบนั้นคนก็คิดว่า ต้องไปไขว่คว้า ต้องทำทุกอย่างให้ได้คำนั้นมาครอบครอง ทั้งที่จริงแล้ว ภาษามันแค่ชี้ทาง ไม่ใช่ตัวความจริง แต่พอเราไปยึดภาษาว่าคือความจริง มันก็กลายเป็นการหลงซ้อนเข้าไปอีกชั้น
น้าหน่องเคยพูดว่า การบรรลุที่แท้จริงคือการไม่มีใครเหลือมาบรรลุ แล้วทำไมภาษามันถึงทำให้ผู้คนเข้าใจผิดได้มากขนาดนี้คะ
เพราะภาษามันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีผู้พูดและผู้ฟัง เวลาพูดว่า ฉันบรรลุคำเนี้ยมันสร้างตัวตนขึ้นมาทันที มันมีฉัน มีการได้มา มีอะไรบางอย่างถูกเพิ่มเข้าไป ทั้งที่ความจริงการบรรลุ มันไม่ใช่การได้อะไร แต่มันคือการไม่มีอะไรเหลือให้ยึด แต่พอภาษามันทำงานแบบนี้ ผู้คนก็เลยหลงไปว่า ยังมีเราที่จะต้องบรรลุอยู่
นี่มันลึกมากเลยค่ะน้าหน่อง ฟังแล้วเหมือนทุกคำสอนที่เราเคยได้ยิน กลับกลายเป็นดาบสองคม
ใช่เลยเลยกัน ภาษาคือดาบสองคม ถ้าใช้เป็น มันชี้ไปสู่ความจริง แต่ถ้าใช้ผิด มันคือเครื่องมือสร้างมายาใหม่ ยกตัวอย่างง่าย ๆ สมมุติครูบาอาจารย์พูดคำว่า นิพพาน ศิษย์ที่ฟังไม่ได้เข้าใจตรง กลับไปสร้างภาพในหัวว่า นิพพานต้องเป็นสวรรค์ ต้องเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เดินตามภาพลวงนั้นไปเรื่อย ๆ ทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ความจริงมันอยู่ตรงนี้ ในความธรรมดาที่เราไม่อยากมอง
ถ้างั้นคนที่ยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับภาษา ก็ไม่ต่างจากคนที่สร้างกรงทองให้ตัวเองอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยกัน ยกตัวอย่าง คนบางคนบอกว่า ตัวเองบรรลุเพราะมีครูลงประกาศให้ มีใบประกาศ มีตำแหน่งทางธรรม นี่คือการสร้างกรงทางที่หรูหรา แต่สุดท้ายก็ยังเป็นกรงอยู่ดี ไม่ได้พ้นไปไหน และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะกรงทองมันสวยงามจนเราไม่อยากออกมา เราคิดว่ามันคือที่สุดแล้ว ทั้งที่ความจริงยังไกลลิบ
โห ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยค่ะนะหน่อง ถ้างั้นเราจะอยู่กับภาษาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไม่ให้หลงได้ยังไงคะ
คำตอบมันง่ายมาก แต่ยากที่จะทำ คือให้ใช้ภาษาเป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เป้าหมาย เวลาได้ยินคำว่า ว่าง ให้รู้ว่านั่นแค่ป้ายบอกทาง ไม่ใช่สิ่งที่จะไปจับต้องได้ เวลาเห็นใครถูกยกให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้เข้าใจว่า นั่นคือการสร้างภาพไม่ใช่แก่นแท้ ถ้าเรารู้ทันว่านี่คือภาษา นี่คือสมมุติ เราก็จะไม่ตกหลุมของมัน
นั้นหน่องคะ หลายคนพอพูดถึงคำว่าไม่หลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็หัดเข้าใจผิดว่าหมายถึงไม่เคารพ ไม่ศรัทธาเลย แบบนั้นไม่ใช่การปฏิเสธเกินไปหรือคะ
การฟังให้ชัดนะ การไม่หลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่การดูหมิ่นหรือปฏิเสธ แต่คือการรู้เท่าทันว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสมมุติ เป็นเพียงภาพสะท้อน ไม่ใช่แก่นแท้ของความจริง คนที่ศรัทธาพระพุทธรูปศรัทธาพระเครื่องศรัทธาครูบาอาจารย์ ไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่ถ้าหลงคิดว่านั่นคือความจริงสูงสุดเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นกรงทันที
เหมือนเวลาเรามีศรัทธาในครู แต่พอครูทำผิด เราก็เสียใจผิดหวัง ทั้งๆที่จริงแล้วความจริงไม่ได้อยู่ที่ครูคนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลย ความจริงไม่เคยอยู่ที่บุคคล ไม่เคยอยู่ที่สัญลักษณ์ แต่อยู่ที่ใจที่รู้ทัน ถ้าเรายึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไป เราจะเหมือนคนที่พยายามเอื้อมคว้าดวงดาว แต่ลืมพื้นดินที่ตัวเองยืนอยู่ แล้วพอวันหนึ่งดวงดาวนั้นดับไป หรือร่วงหล่นลงมา ใจก็พังทั้งที แต่ถ้าเราอยู่กับความจริง เราจะรู้ว่าดวงดาวก็คือดวงดาว พระเครื่องก็คือวัตถุ ครูก็คือคนธรรมดา ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเป็นเพียงฉลากที่จิตไปแปะเอาเอง
ถ้าอย่างนั้นวิธีอยู่กับโลกความจริง ก็คือเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่หลงใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เคารพแต่ไม่หลง ใช้แต่ไม่ติด เหมือนเรามีไฟฉายไว้สองทาง แต่เราไม่ยึดติดกับไฟฉายเอง เวลาเห็นพระพุทธรูปก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ระลึกถึงพระพุทธเจ้า เวลาเห็นครูบาอาจารย์ก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ยึดว่าเขาต้องสมบูรณ์แบบตลอดไป
เพราะถ้าไปยึดแบบนั้นวันหนึ่งเขาพลาด เราจะพังไปกับเขา ความจริงคือทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล มีแต่ใจที่รู้ทันต่างหากที่พ้น
ถ้าคนเราฝึกมองแบบนี้ ชีวิตประจำวันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ มันง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่ง่ายเพราะเลี่ยงปัญหา มันง่ายเพราะเราไม่สร้างปัญหาเพิ่ม สมมุติเราเห็นพระทำผิดศีล แทนที่จะพังทลาย เราจะเห็นชัดว่าเขาก็คือมนุษย์ พอเห็นแบบนี้ ใจเราจะไม่ไปผูกไว้กับความสมบูรณ์แบบที่ไม่จริง และนี่แหละคือการอยู่กับโลกความจริงที่แท้จริง
น้าหน่องคะ แล้วทำไมคนถึงยังหลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะมาก ทั้งที่ก็รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงอะค่ะ
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทำให้คนรู้สึกมั่นคง รู้สึกว่ามีที่พึ่ง เหมือนเด็กที่อยากเกาะมือแม่เวลาเดินไปในที่มืด แต่นี่แหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราตื่น คือสักวันหนึ่งเราต้องเดินเอง ต้องเห็นเอง ต้องรู้เอง ถ้าเรายังยึดตลอดไป เราก็ไม่โตสักที
สุดท้ายก็กลับมาที่ใจอีกแล้วใช่ไหมคะน้าหน่อง
ใช่ ใจที่ไม่ยึดคือคำตอบทั้งหมด
สรุปปิดท้าย เมื่อเราย้อนมองทั้งเรื่องทั้งหมดที่พูดมา จะเห็นได้ชัดว่า มนุษย์เรามักมีจุดร่วมคือ การฝากความหวังไปที่สิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ พระพุทธรูป วัตถุมงคล หรือแม้กระทั่งภาษาและตำรา เราทำทั้งหมดนั้น เพราะลึกๆ เรารู้สึกกลัวที่จะยืนอยู่ลำพังท่ามกลางความไม่แน่นอน เราต้องการที่พึ่ง ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยว แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่เคยมั่นคงเลย สิ่งที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่งก็เสื่อม สิ่งที่เรายกย่อง วันหนึ่งก็ล้มลง ครูบาอาจารย์ที่เราคาดหวังว่าไร้ที่ติ วันหนึ่งก็เผยด้านมนุษย์ธรรมดาออกมา พอเรายึดมั่นไปกับสิ่งเหล่านั้น เราจึงเจ็บปวด ผิดหวัง และเสียใจ การปฏิบัติธรรมแท้จริงไม่ใช่การวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ ไม่ใช่การสร้างรูปเคารพใหม่ ไม่ใช่การสร้างภาพลวงใหม่ แล้วบอกว่านี่คือความจริง แต่คือการเห็นตรงๆว่าไม่มีสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์แท้ ทุกอย่างล้วนเป็นสมมุติ เป็นเพียงเครื่องมือชั่วคราวที่จะชี้ทางเท่านั้น เหมือนนิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์ หน้าที่ของมันคือชี้ แต่ไม่ใช่ดวงจันทร์จริง ถ้าเราหลงยึดนิ้ว เราก็ไม่เคยเห็นดวงจันทร์เลยสักครั้ง หัวใจสำคัญคือ ใจที่รู้เท่าทัน ใจที่ไม่ถูกลากไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภาษา ใจที่ไม่หลงว่ามีสิ่งใดถาวรหรือพิเศษกว่าใจอื่น ใจที่ไม่หลงคิดว่าครูหรืออาจารย์จะสมบูรณ์แบบตลอดไป เพราะทั้งหมดนั้นคือภาพสมมุติที่ใจเราสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้น ความจริงมีเพียงความไม่เที่ยง และความรู้ที่เกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้ โดยไม่ต้องพึ่งใคร
ดังนั้นวิธีอยู่กับโลกความจริงคือ การเคารพทุกสิ่งในฐานะสมมุติ แต่ไม่หลงในสมมุติ การเห็นพระพุทธรูป ก็ระลึกได้ถึงพระพุทธเจ้า แต่ไม่ยึดว่ารูปคือตัวพระพุทธเจ้า การฟังครูก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ยึดว่าครูต้องสมบูรณ์แบบตลอดไป ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่เคยอยู่ที่วัตถุหรือบุคคล แต่มีอยู่ในใจที่ไม่ยึดปิด ใจที่รู้แล้วปล่อยวาง ใจที่ไม่สร้างกรงขึ้นมาล้อมตัวเองอีกต่อไป สุดท้ายนี้ หากเราจะเดินบนเส้นทางธรรมอย่างแท้จริง เราต้องกล้าที่จะวาง ไม่ใช่วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไป แต่วางความหลงที่ไปเกาะมัน กล้าที่จะยืนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ด้วยใจที่เปิดออก ไม่ต้องอ้างสิ่งใด ไม่ต้องหลบซ่อนอยู่หลังภาษาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป เมื่อนั้นเอง ใจจะสัมผัสได้ถึงความเป็นอิสระที่แท้จริง ไม่ใช่อิสระที่ใครมอบให้ แต่คืออิสระที่ใจค้นพบด้วยตัวเอง